เอาครับวันนี้เดี๋ยว เราจะมา เปิดแพ็กเกจอีกชุดหนึ่งครับ หลังจากที่ของผมเปิดไปแล้ว ตอนนี้พี่อีกคนหนึ่งก็จะมาเปิดนะครับ เป็น
มาดูกันว่าจะได้
ชุด กล่องสีส้ม เราไปดูกันนะครับ ว่าจะคุ้มเหมือนของผมหรือเปล่า ของผมได้ คานาวาโรบวก5 900 ล้านไปแล้วนะครับ มันจะคุ้มไม่คุ้มก็
ไปดูกัน
ไปดูกันนะครับตัวนี้ นะครับ ชุดที่เราจะใช้งานครับ กล่องตัวนี้ครับ อยู่ตรง การใช้งานนะครับ เป็นกล่องตัวใหม่นะครับ จะมีเวอร์เบ มี 6W ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ จัดไปเลย กี่กล่องครับ
สองกล่อง
2 กล่องนะครับ ชุดที่1ไปแล้ว ซื้อทีละชุดเปิดทีละชุดหรือว่าเป็น
เปิดสองชุดเลย
2 ชุดเลย โอเค
รัวไปเลย
รัว2 ชุด
สายหมก
เหลือเงินอยู่
ไปเลย
เก็บไว้ <laughs> เก็บไว้เติม VIP <laughs> โอเคครับ เราไปดูครับ
ผมจะเปิดจากซ้ายไปขวานะครับ
จากซ้ายไปขวานะครับ โอ้โห ตัวแรกนี่ก็ให้เจ้าของเขาเปิดเลยครับ เพราะว่าใบนี้ครับ ผมได้ คานาวาโร่900 ล้านครับ
ไปครับ
ไปเลยครับ มาดูกัน
ไปเลยครับ
โอ้มาดินี่บวก4โอ้โหชิบหาย
มาอะไรดีนี้
ทำไมมาที่นี่วะโอ้
บวก4
แคลิก เป็นเท่าไหร่ ประมาณ
30 ล้าน
30 ล้านนะตีไป30 ล้าน
เฮ้ย ตายแน่กู ตายแน่กู
โอ้ยตายบวก3
บวก3 อีกแล้ว
บวก5 ไม่มาเลย
ไอ้สเก็ตนี่มัน กินแรงเหรอ
เอาเลย
โอ้เอฟรา
อะไรมีแต่บวก3เลย
บวก3
นี่ไม่ต้องคิดมากครับ
ปีนี้ล่ะ
เปิดรัวไปเลย
โอ้
เฮ้ยไอ้บ้าบวก 3มาหมดเลย
โอ้ อะไรเนี่ย
ไม่ใช่แล้วนะ
มันใช่เหรอ เมื่อกี้ผมเปิดได้ต้อง900อยู่ที่ดวงนะ อุ้ย มีบวก5มาตัวเดียว47 ล้าน ก็น่าจะได้ราวสัก100 ล้าน100 ล้าน
100 ล้าน
ประมาณ100 ล้านน่าจะตีไปประมาณสัก100 ล้าน
หมดแล้ว
แล้วมี ซับโค้ดก็ไม่ได้มีอะไรเลย
ไปดูกันได้เท่าไหร่
สรุปว่า ชุดนี้เราก็ เจ๊ง
เจ๊งครับ
เจ๊งครับเจ๊ง
หวังมาล่างเลยว่ะ
จะมีตีบวกต่อไหมหรือว่าจะหัวร้อนต่อไหมเนี่ย อึดเท่าไหร่นะเมื่อกี้ความอึด
90
90
แล้วเครื่องชาน่าเสีย
ต้องให้ ไอ้วุฒิมาเปิดให้เปล่าวะ
เราต้องหัวร้อนครับ
จัดไป
ทำไมหัวร้อนเราก็ไม่ใช่เราครับ
กลับมาดินี่ เอาไว้ทำไม บวกเท่าไหร่
เอาไว้ทำไม
มาแปลงร่างเลย
ไปเลยครับ2ตัวครับบวกแค่เซ็งครับ
มีบิงยัง
เอานะครับบวก5ครับมีแต้มด้วยใช้แต้ม มีไอเทมไหมไม่มี ใครบวก3
เออเลี้ยงเลย
2 3อันนี้ไม่มีไอเทม
ชน8ครั้งครับ
เลี้ยงจากอยู่บ้านเลย
1
1 2
เปิดเลยเปิดเลย
2
ลอยหายแล้ว
3
4
4
อะไรไม่มากันอ่ะ
5
5
ไม่นะใบกูตีนะมันอยู่หน้าป้อม
6
6 7
8ครั้งครับ
8ไปครับ
ต่อยอดได้หรือเปล่าครับ
โอ้ยติดบวก5
โอ้ยติด
3 4ได้100 กว่าล้านอยู่
ตัวแรกมาแล้วครับ
ตัวแรกมาแล้วครับตัวที่ 2ครับหัวร้อนอีก
ที่สองครับ หัวร้อนอีกรอบครับชน8ครั้งเหมือนเดิม
8 ครั้งเหมือนเดิมครับ
จริงๆของเราครับ
1 2 3
กลัวแล้วกูไอ้สัตว์เลยแม่งมองไม่เห็นมัน
เออ
4
5
5
กูอ่ะตัวนี้ต้องออกอาเลยเหรอ
6
ไอ้เกมมึงออกนี่อ่ะนี่มึงจะออกอะไร
7 8เอาไป
ไปครับ
ไปครับ
ชน8ครั้งครับเหมือนเดิมครับ
8 ครั้งเหมือนเดิมครับ
หัวร้อนครับ
แตกหัวร้อนครับก่อนกลับบ้านครับ โอ้โห
อะไร
ร้อนหัวร้อนตีแตก
เอากูเตะอีกเอากู
กูก็แตกอีก โอ้
พอ
พอครับพอ
ได้
เดี๋ยว
จริง
ได้100 ล้าน
ได้100 กว่าล้าน
แล้วผลิตเติมกี่บาท
ของพี่500ได้ 900ได้ 1,000 ล้าน
แล้วหายจะเติมเองดิ ฮะ
อ่ะ
พอแล้ว
กลับบ้านแล้วกลับบ้านเลย
นะก็
เรียกเอา
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วย
หัวเราะ